ดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้น สำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ไร้สายนะ สองตัวระหว่างตัวนู้นและตัวนี้เป็นแบบ Stereo หรือว่าแบบ Group Play นะฮะ ตอนนี้ผมเชื่อมเป็นแบบ Stereo อยู่นะฮะ จะออกจาก Stereo ยังไงก็ให้กดค้างไว้นะ กดปุ่ม Add Stereo ค้างไว้ จนกว่าไฟจะดับนะ พอไฟดับก็ เป็นการ ตัดการเชื่อมต่อนะฮะ คราวนี้ก็จะได้เล่นได้แค่ทีละตัวนะฮะ สมมุติเล่นเสียงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะดังอยู่ตัวเดียวนะฮะ ส่วนตัวนู้นก็จะไม่ดัง นอกจากเราจะไปเปิด เล่นตัวนู้น แยกไปอีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวมา เชื่อมต่อไร้สายกันในรูปแบบ Group Play ก่อนนะครับ สำหรับแบบ Group Play ให้เรากดค้างไว้จนกว่าไฟ จะขึ้นมานะครับ พอไฟกระพริบขึ้นมาให้กดปล่อย ขึ้นสัญลักษณ์นี้นะ เราให้มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่ต้องกดค้างนะ กดติ๊กเดียว ไอตัวแรกกดค้างจนกว่าไฟจะขึ้นนะฮะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ Group Play นะฮะ ก็เป็นการเชื่อมต่อ แบบ Group Play เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือ สมมุติเนาะเราเล่นเสียงจากตัวนี้ ตัวนู้นก็จะดังไปด้วยนะฮะ แต่ไม่ได้ดังแบบ Stereo นะ ดังแบบตัวเดียวอ่ะ เหมือนกับ เราเล่นตัวเนี้ยดังแบบนี้ใช่ไหมฮะ ระบบเสียงแบบตัวเนี้ย ตัวนู้นก็จะแยก ดัง แบบตัวนี้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ดังแบบ Stereo นะ ดังแบบแยกตัวนะฮะ แต่คือมันดังพร้อมกันนะฮะ ก็ และไอเรื่องฟังก์ชันกดปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงก็จะกดได้แค่ ทีละตัวนะฮะ มันจะไม่เพิ่มพร้อมกันนะอย่างสมมติตัวนี้ผม กดเพิ่มลดเสียงเนาะ ตัวนั้นมันจะไม่เพิ่มด้วยนะฮะ นอกจากเราจะไปกดมันเอง ด้านนี้ผมกดนะ ด้านนู้นไม่ขึ้นนะ เสียงก็จะแยกตัวกันนะฮะ เพียงแต่ว่า มันจะได้ไอ้ช่วงที่เรากดเล่นเพลงนะฮะ อ๋อแต่ ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอย่างเดียวนะ มันถึงใช้งานไอ้ Group Play ได้ เสียงก็จะออกพร้อมกัน2ตัวในรูปแบบ แยกตัวกันนะฮะ ไม่ได้ออกแบบ Stereo นะ ออกแบบเหมือนเราเล่นตัวเดียวนะแต่มันดัง2ตัวนะครับ ดัง2เครื่อง แล้วคราวนี้เราจะยกเลิกก็คล้ายๆกันนะฮะ กดค้างไว้ จนกว่าไฟจะดับนะแล้วปล่อย คราวนี้มาเชื่อมต่อ Stereo นะฮะ สัญลักษณ์บลูทูธกระพริบ เชื่อมต่อ Stereo ก็คือ ให้กดติ๊กเดียวนะ แล้วไฟก็จะกระพริบสีเขียว รูปแบบ Stereo ให้กดติ๊กเดียวนะฮะ แล้วก็มากดอีกตัวหนึ่ง ติ๊กเดียว ครับ คราวนี้ลำโพงก็จะ ค้นหากันนะฮะ ด้านนี้เป็น right นะ ด้านนี้เป็น left ด้านนี้ขวา ด้านนู้นซ้าย อันนี้ก็จะเป็น เสียงออกแบบในรูปแบบ Stereo นะฮะ ก็จะมีนะฮะขวาซ้ายเสียงก็จะออกขวาซ้ายเหมือน ลำโพงแยกเลย จะไม่เหมือน Group Play นะ Group Play คือจะ เสียงแยกทีละตัวนะฮะ แต่ว่ามันเสียงมันออกพร้อมกันแค่นั้น เรามาดูฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงนะ เนี่ย ข้อดีของ Stereo ก็คือเรากดตัวนี้ด้านนู้นก็ จะติดพร้อมกันจะสั่งงานพร้อมกันอย่าง จำได้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ Group Play ผมกดตัวนี้แล้วตัวนั้นมันไม่ขึ้น ดูนะฮะผมจะกดตัวนี้ตัวนี้ก็ขึ้นนะ เห็นไหม พอเชื่อมผ่าน Stereo ตัวนู้นมันก็จะติดไปด้วย หรือแม้แต่กดปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดปิดเครื่องนะกดปิดตัวนี้ ตัวนู้นก็จะปิดไปพร้อมกัน ผมปิดเครื่องนะ ตัวนู้นผมไม่ได้แตะเลยนะ นะฮะ ออกไปพร้อมกัน แต่แบบ Group Play นี่คือ แยกตัวไหนตัวนั้นนะฮะ แต่ว่า เสียงจะออกไปพร้อมกันแค่นั้นแบบ Group Play ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางการใช้งานต่อไปนะครับ สำหรับเจ้า Samsung Tower MXT70